สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมอาร์มริมเลวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคาวาซากิ Ninja สี่ร้อย HG นะครับผม รองเท้าใหม่ผมสวยสวยไหมเฮ้ชมพูนะชมพูพาน มาเดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้ของแต่งค่อนข้าง พอมีมานะครับผม อ่ะมาเรามาดูของแต่งอย่างแรกเลย หลักๆเลยที่เราเห็นนะครับผมเป็นอุดกระจก อุดกระจกทองคำนะครับผม ได้มาเป็นชิลชิลแต่งครับผม แล้วก็มีการล้มซ้ายขวา ปลอกแฮนด์แต่งซ้ายขวาครับผมคันนี้ มีที่จับโทรศัพท์ด้วย นี่โยกเยกได้ด้วย ได้มานะครับผมเป็นเกียร์โยงซ้ายขวาเลย แล้วก็ท่อ ท่อเป็นกระป๋องนะครับผมติดติ๊กเกอร์ราคาคันนี้น้ำมันน้ำมันเครื่องเจ้าของเปลี่ยนมาใหม่เลยยางหน้ายางหลังเจ้าของเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกัน โซ่ด้วย เจ้าของเปลี่ยนมาใหม่เลยอันนี้เป็นสีทองนะครับผมเจ้าของเขาชอบสีเหลืองแต่ดันได้สีทองมาแทน ไปเรามาดูเลขไมล์กัน อ๋อการลอยถัง ผมลืมบอกเลขไมล์คันนี้อยู่ สองสามนะครับผมเลขไมล์กำลังดีเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เสียงท่อกระป๋องก็จะลั่นๆหน่อยครับ เสียงก็จะลั่นแสบหูนะครับผมสำหรับรายละเอียดเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ คลิปนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อเราได้ทางเพจ RR superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผม หรือจะติดต่อ หรือติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับผมอาร์มพ่อหนุ่มรองเท้าสีชมพู รองเท้าใหม่ด้วย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ